สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์กับแนวทางการเสี่ยงโชคประจำวันที่ 29 ตุลาคม 2563 แก้วขอแสดงความยินดีที่ทุกคนที่อยู่ในกลุ่มหมอแก้วพารวยนะคะวันนี้ได้นิเคอิได้จีนกันไปแล้วขอให้วันนี้เฮงๆกันตลอดไปแล้วก็เดี๋ยวทำคลิปเสร็จนะคะตามสัญญากับพระราหูเมื่อวานที่อธิษฐานไว้ว่าถ้าเมื่อวานน่ะ หวยช่วงฮานอยตอนเย็นถูกก็จะไปกราบท่านเดี๋ยววันนี้ทำอะไรเสร็จก็จะรีบไปกราบท่านก่อนไปประชุมต่อนะคะ มาดูกันว่าแนวทางการเสี่ยงโชคในวันนี้ควรจะซื้อเลขอะไรนะคะเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ กับวันเสาร์ อาทิตย์กับเสาร์ในวันนี้แก้วแนะนำให้ซื้อเลขเบอร์มือถือที่คุณใช้ประจำโดยการนำเลข10หลักมาบวกรวมกันแล้วซื้อย้ำอาทิตย์และเสาร์ซื้อเลขเบอร์มือถือตัวเองโดยการนำเลข10หลักมาบวกรวมกันแล้วซื้อขอให้วันนี้พวกคุณโชคดีอย่าคิดเยอะนะ มาดูกันต่อไปนะคะนั่นก็คือวันจันทร์ได้ไพ่พระวิรุณปากแก้วแนะนำว่าวันนี้ให้ซื้อเลขสมุดบัญชีเงินฝากของคุณย้ำสมุดบัญชีเงินฝากนะคะที่มีเงินเข้าออกของคุณเลขที่บัญชีนะย้ำเลขที่บัญชีไม่ใช่รหัสกดตังค์ย้ำว่าวันจันทร์ให้ซื้อเลขสมุดบัญชีเงินฝาก2ตัวท้าย3ตัวท้ายก็ได้ที่มีเงินเข้าออกเยอะที่สุดนะคะซื้อไปเลยจ้ะ คนวันจันทร์นะคนวันอังคารให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคนรักคู่ครองใครมีแฟนซื้อเลขแฟนใครมีเลขขวัญใจคนไหนซื้อเลยนะจ๊ะจัดกันไปเน้นๆแล้วรับรองว่าโชคดีแน่ๆค่ะย้ำนะคะคนวันอังคารให้ซื้อเลขคนรักคู่ครองรับรองจะมีโชคส่วนใครเป็นสาวโสดหนุ่มโสดให้ซื้อเลขคนที่คุณรู้สึกรักที่สุดจะรักแบบหนุ่มสาวหรือรักแบบชู้สาวหรือจะรักแบบเพื่อนหรือแบบพ่อแม่พี่น้องได้หมดค่ะแต่เอาคนที่คุณรักที่สุดนะในตอนนี้ ส่วนคนวันพุธได้ไพ่พระพิฆเนศปางราชาโชคปางเสวยสุขแก้วแนะนำว่าวันนี้คุณควรจะซื้อเลขสมุดเลขกดเงินแยกนะย้ำนะเลขรหัสกด ATM คนเกิดวันพุธให้ซื้อเลขกดรหัส ATM นะถ้าใครไม่มีบัตร ATM ก็รหัสกดเข้าแอปพลิเคชันเบิกถอนเงินอ่ะอันนั้นได้เลยนะคะย้ำรหัสกด ATM หรือรหัสกดตังในมือถือนะคะขอให้คุณโชคดีค่ะคนวันพุธส่วนคนวันพฤหัสนะคะได้ไพ่พระจักรเทพจันทร์ให้ซื้อเลขเพื่อนผู้ชายที่คุณสนิทที่สุดย้ำเพื่อนผู้ชายที่คุณสนิทที่สุดนะจ๊ะรับรองวันนี้คุณจะมีโชคมีลาภจากเพื่อนผู้ชายที่สนิทที่สุดค่ะ ส่วนคนวันศุกร์วันนี้นะคะคุณจะมีโชคบ้างนะคะให้ซื้อเลขที่คุณมั่นใจเชื่อตามเซนส์ตัวเองหรือเลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไปขอก็ได้เดี๋ยววันนี้จะไปไหว้พระพิฆเนศนะไหว้พระราหูเดี๋ยวจะเอาเลขเซียมซีมาฝากเลขแบงค์มาฝากแบบเมื่อวานถูก3ตัวตรงฮานอยนอย อะไรนะมาเลกันนะคะขอให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองแล้ววันนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสอย่าจิตตกรับรองคุณรวยต้องขอโทษเมื่อวานด้วยเมื่อวานตอนบ่ายที่ให้เลขในกลุ่มเนาะเลขเด่นน่ะ เมื่อวานค่อนข้างหงุดหงิดอารมณ์เสียหลายๆเรื่องแล้วก็งานเยอะมันทำให้จิตตกจิตไม่นิ่งทำให้เลขคาดเคลื่อนต้องขอกราบขออภัยณที่นี้ด้วยก็เมื่อวานพอรู้ตัวว่าเราอารมณ์เสียหงุดหงิดใช่ไหมสิ่งแรกที่ทำคือกลับมาห้องพระมาไหว้พระสวดมนต์ขอพรพระราหู ที่บ้านนะคะ พอขอปุ๊บจิตนิ่งปุ๊บเห็นไหมเลขตรงเลขเข้ากันทุกคนเลย วันนี้แก้วเลยสัญญาว่าแก้วจะทำจิตใจให้สดชื่นสดใสไม่หงุดหงิดไม่จิตตกนะคะ แล้วส่วนใครที่รอคลิปหวยรัฐบาลอาจจะเป็นเย็นนี้ค่ำๆอาจจะทำให้ หรือถ้ามีเวลาว่างก็จะไลฟ์สดเมาส์มอยกันในเพจหมอแก้วแม่นชัวร์ได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย